ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนต้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงาน และในสามชาติส่งท้ายก่อนที่จะพบเจอกับช่วงมงคลแล้วก็พี่บอลเชิญยิ้มนะ ขอบคุณค่ะ ยาวไปด้วยกันนะคะ ให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้มาเข้าใจน้องมาให้ปีได้ก่อให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้มาเข้าใจน้องมาให้ปีได้ก่อยาวไป
โอเคนะครับ พอเรียกน้ำย่อยนะครับคันนี้ลูกค้ามาจากลำปางนะครับ เนี่ยครับมีโอกาสได้ฟังเครื่องเสียงนะครับของสำนัก Ks Sound แล้วติดอกติดใจนะครับโอ้โหต้องวิ่งมาถึงชลบุรีกันเลยนะครับ ก็ดอกไม่เยอะนะครับสำนักนี้ไปกันคู่สองคู่นะครับ เหลือๆนะครับลานสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับคันเดียวเนี่ยโอ้โหต้องตะโกนข้างหูกันแหละนะครับในเรื่องของความดัง นะครับในเรื่องของความไพเราะนะครับสำนักนี้นั้นนะครับเลื่องลืออยู่แล้ว นะครับ งานติดตั้งที่ นะครับปราณีตนะครับ งานปรับจูนที่ไม่เหมือนใคร นะครับ ได้รับความนิยมนะครับของนักเล่นเครื่องเสียงนะครับ มากที่สุดในประเทศไทยอีกสำนักหนึ่งนะครับ คันนี้ชุดโปรโมชั่นนะครับ 89,900 บาทนะครับ จากราคาปกติ 130,000 บาท หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแพงนะครับ ได้ของแค่นี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งคิดแบบนั้น นะครับ มีโอกาสลองมาฟังเสียงจริง นะครับเราท่านจะเข้าใจว่าลำโพงเพียงแค่2คู่ นะครับ อาจจะทำความดังได้มากกว่าลำโพงเยอะๆที่ท่านเคยฟังมาก็ได้ นะครับ นี่แบรนด์ระดับโลกนะครับ แบรนด์ระดับโลกนะครับ ทุกๆตัวนะครับ เลือกใช้ของดีทั้งนั้นเลยนะครับ orion นะครับ ds18 นะครับ exad นะครับ 8 นิ้ว orion นะครับ XTX 854 2023 นะครับ โครงหล่อนะครับติดตั้งในตำแหน่งของคู่หน้านะครับ แล้วก็เสียงแหลม 350 นีโอไดเนียมนะครับ คู่หลังเป็นใส่ตู้ mobile นะครับ ลูกค้าเลือกใส่ตู้ mobile นะครับโอds18 รุ่นใหญ่สุด EXL นะครับ 2023 นะครับ แล้วก็ Pre Exad Less Limited Edition นะครับ Pre 7 band นะครับ แล้วก็ Power Amp ขับเสียงกลาง 1,200.4 นะครับ จาก ds18 แอมขับเสียงกลางก็ตู้กับ 20,000 แล้วนะครับ ราคาพอติดตั้งเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็แอม Exad นะครับ 2400.1D ขับซับวูเฟอร์ 12 นิ้ว Exad AL นะครับ Limited Edition นะครับ sub bass ที่รุนแรงดุดันนะครับ จากค่าย Exad ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่นพี่ AL ปกตินะครับ ตัวนี้เป็น AL Limited แล้วก็ตัวนี้แถมฟรี damp foil นะครับมูลค่า6,000บาท แล้วก็แถมฟรีตู้ mobile นะครับ ถ้าใครไม่อยากใส่ตู้ mobile ก็ลำโพงคู่หลังไปใส่ประตู cab ได้นะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าถ้าเราต้องการฟังเนี่ยในระยะไกลๆเนี่ยใส่ตู้ mobile ได้ระยะที่ไกลกว่านะครับ ตู้ sub bass นะครับ สวยงามเลย เอกลักษณ์พิเศษของ Ks Sound มองแว็บเดียวก็รู้ไปสำนักนี้นะครับ งานติดตั้งที่มีความประณีตนะครับ power amp วางใต้เบาะ2ตัวนะครับ มี capa นะครับช่วยในการ balance ไฟ แอมขับเสียงกลางอยู่ฝั่งโน้นนะครับเพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอกนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็แบตบูริเดนนะครับ switching แท้ Ks Sound แล้วก็ชุดฟิลคุณภาพสูงนะครับ สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงแบบนี้นะครับ ผมรับประกันว่าไม่แพ้นะครับ กับชุดที่แบบทำเยอะๆนะครับ แถมรถใช้งานได้จริงด้วยนะครับ จบคลิปเท่านี้ครับ